สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาตีผึ้งนะครับผม รังนี้ก็บ่ค่อยใหญ่นักครับผม รังนี้ผมมาเอาให้เจ้าของสวนเขานะครับ พอดีเจ้าของสวนใจเอาออกครับผม เดี๋ยวผมขอเอาขนปอก่อนนะครับ มันส้มนักขนาด หัวน้ำหวานครับ นี่ดูหัวน้ำหวานครับ หัวน้ำหวานพอมีอยู่นะครับรังนี้ ขอคนรอดกันครับ อุ้ยมา นี่ครับผมนี่เกสรครับ มีประมาณนี้ครับ ไม่เยอะครับ โอ้หลังนี้แม่มันตอดนะครับพอปิดด่างครับ มันตอดมันตอด นี่หัวน้ำหวาน ไม่ค่อยเยอะครับหลังนี้ ส่วนตัวอ่อนที่ผมขอไปนะครับพอดีว่าของสวนจ้อยออกครับ ผมจะตัดมาหมดเลยนะครับตัวอ่อนนี่ ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ใครชอบคลิปผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจตัวนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ